สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ วันจันทร์ที่ 31 เนาะค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของเซียนซุ่มค่ะ บวกปู่โคราชเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง ไปลุ้นกันกับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ไปตามใหม่ เบิ่งแนวทางใหม่กันค่ะ เนาะ ถ้าเฮาโชคดี ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเซียนซุ่มเนาะค่ะ เอามาวางใหม่ มื้อนี้ใหม่ค่ะ แล้วก็ครั้งแรกเนาะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนซุ่มเนาะค่ะ ขอเพิ่นมาค่ะ ขอทางล็อกกิกมา เซียนซุ่ม มาวางเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางเซียนซุ่ม แล้วก็กราบขอบคุณหลายๆ สำหรับล็อกกิกเนาะค่ะ เลขล็อกกิกขอเพิ่นมาเนาะ มาจากช่องเพิ่นค่ะ ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้อง ที่มาที่ไปเซียนซุ่มค่ะ เลขเพิ่นกะเข้า เลขเพิ่นกะเข้าดีอยู่เนาะ ตามที่เจ๊ตาพารวยติดตามเพิ่นเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเซียนซุ่มเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ที่มาวางทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ วิ่งรูดเพิ่นก็มี 5 กับ 6 ค่ะ 5 กับ 6 สองตัวสี่หาง 96 05 95 06 เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 66 ค่ะ สามตัวสามหาง 659 605 665 ค่ะ เน้นเจาะเพิ่นก็จะมี 95 06 แล้วก็วิ่งรูดเนาะค่ะ วิ่งรูดทั้งสองตัว เพิ่นเน้นเพิ่นเจาะเลยเนาะ ที่วงกลมไว้เนาะค่ะ สามตัวมีหางเดียวค่ะ 659 เนาะ วันที่ 31 มีนาค่ะ มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ เจอกันกับลาวพัฒนาแนวทางเซียนซุ่มเนาะค่ะ ก็ขอให้เลขเข้า เลขดัง เลขปังเนาะค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นครั้งแรกก็บ่มีประวัติล่ะเนาะค่ะ เอฟซีเนาะพี่น้อง บ่มีประวัติของเซียนซุ่ม เอาผ่านไปค่ะ ก็ต่อไปนี่ก็จะเป็นของปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชประวัติวันที่ 28 เนาะค่ะ เลขเพิ่นก็บ่เข้าเนาะค่ะ เลขหลุด เลขปู่โคราชหลุดไปเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้มื้อใหม่ เฮาไปใหม่เนาะค่ะ ไปต่อกับปู่โคราชเนาะ วันที่ 28 เลขไม่เดินไม่เข้าเนาะค่ะ กลับไปใหม่ กราบขอบบุญขอบคุณปู่โคราชเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ปู่โคราชเพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของวันที่ 31 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ไปลุ้นกันเนาะค่ะ กับปู่โคราช ปู่โคราชให้มาวิ่งรูดเนาะค่ะ วิ่งรูดก็จะมี 3 กับ 1 ค่ะ แต่เพิ่นเน้นตัวเด่นตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็จะเป็น 1 เนาะค่ะ 1 ตัวเดียวเนาะ แล้วก็สองตัวนี่เก้าหางเด้อค่ะ ท่อกัน บ่มีวงกลมค่ะพี่น้อง ท่อกันเนาะ เลือกเอาค่ะ ชอบตัวใดก็จัด มักตัวใดก็เลือกเอาตามใจชอบเนาะค่ะ จากปู่โคราชเนาะ เก้าหาง เก้าหางค่ะของเพิ่น สองตัวเนาะ แต่ของเพิ่นจะบ่มีสามตัวเนาะค่ะ จะไม่มีสามตัว มีเฉพาะสองตัวเนาะ ของปู่โคราช เอามาเบิ่งกันค่ะ มา 30 41 50 31 40 51 ค่ะ 32 42 51 เอา 51 อีกแล้วพี่น้อง จะต้องเป็น 52 เนาะ โอ้ย เจ๊ตาเขียนผิดอีกแล้ว แก้ก่อนเด้อค่ะ เจ๊ตาเขียนผิดเนาะ เดี๋ยวเจ๊ตาจะแก้เป็น 52 เนาะค่ะ โอ้ย กราบขอโทษขออภัย 51 จะมา 51 อีกจังใด เจ๊ตาเจ้าก็ได้ว่าติ แม่นค่ะ เขียนผิด กราบขอโทษขออภัย 32 42 52 เนาะ ตามไป 2 ทุ่มครึ่งเด้อค่ะ ไปลุ้นกันของปู่โคราชเนาะ ของเพิ่นเก้าหางค่ะ พิจารณากันไป พิจารณาค่ะ พิจารณาไปเนาะ ชอบตัวไหนก็จัด แคปหน้าจอค่ะ เราก็เลือกเอาเนาะ เลือกเอาว่าชอบตัวใด ชอบตัวใดจะตามตัวใดก็เลือกเอาค่ะ ของปู่โคราชเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ เอา ต่อไปค่ะ ต่อไป นี่จะเป็นของปู่ 07 เนาะค่ะ ปู่ 07 วันที่ 28 ประวัติเพิ่นค่ะ ที่ผ่านมาเนาะ วันที่ 28 ปู่ 07 เลขเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ เลขเพิ่นบ่เข้าเนาะ เลขบ่เข้า ก็ขอโทษขออภัยแทนปู่ 07 เนาะค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะ ขอโทษขออภัยแทน คันเลขเพิ่นบ่เข้าบ่เดินเนาะ กลับไปใหม่ค่ะ ให้กำลังใจกันต่อไปใหม่กับปู่ 07 ในวันที่ 31 มื้อแลงนี้ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เฮาก็ไปตามต่อเนาะ กับปู่ 07 ค่ะ วันใหม่ไปใหม่ วันใหม่ไปใหม่ ไปต่อ 31 เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ 31 เนาะ ให้มาแล้วปู่ 07 ลาวพัฒนา ปู่ 07 วิ่งรูดเพิ่นให้มา 4 กับ 5 ค่ะ 4 กับ 5 วิ่งรูด แต่เพิ่นเน้นตัวเด่นตัวเจาะ เน้น 5 ตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เน้น 5 ตัวเดียวเนาะ เน้นตัวเดียว 5 แล้วก็สองตัวเก้าหางเนาะค่ะ สองตัวจะมีเก้าหาง เอาพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้อง พิจารณาเอา ชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่าน กราบขอบบุญขอบคุณปู่ 07 คือเก่าล่ะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ เอาเก้าหาง สองตัวเก้าหาง 47 57 67 48 58 68 ค่ะ 49 59 69 เนาะ ลาวพัฒนามื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เอฟซี ใครจะตามต่อปู่ 07 เนาะค่ะ เฮาก็ไปเที่ยวลาวกันมื้อแลงเนาะค่ะ กับปู่ 07 เนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะตามไปต่อกับปู่ 07 เนาะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามทางช่องเจ๊ตาเนาะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ ที่เพิ่นมาติดตามมาเบิ่ง มาพิจารณาแนวทางของลาวพัฒนา แล้วก็แนวทางของบรรดาเซียนๆ หลายๆ เซียนเนาะค่ะ หลายๆ อาจารย์เนาะ ที่เพิ่นเอามาวางทางช่อง มาติดตามกัน มาเบิ่งไปนำกันล่ะค่ะ เอาที่เฮาชอบเนาะ เราชอบเราก็จัดเนาะ กราบขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอพี่น้องโชคดีเด้อค่ะ มื้อแลง ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ขอให้โชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ให้มีโชค กลับมาให้มีชัยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ